อยู่เลย
สวัสดีครับ
ไม่ถุงปะ ไม่ถุงปะ
อันไหน
ถึงโรงเกลือ
มั่ว
ซื้อไปเนี่ย
สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับถึงโรงเกลือแล้วครับผม สวัสดีน้องวันปาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจะไปปล้นธนาคารเหรอครับผม
โอ้ยค่ะเป็นหวัดเป็นหวัดกลัวกลัวเพื่อนติด
<chuckles>
ทั้งแสงแดดไม่ได้นอนก็ต้อง save ตัวเองนะคะทุกคน
เลยจ้าโอ้
เหมือน
Ray-Ban ด้วยสวยมากเลย
เหรอ
เออ
ไม่แพงค่ะไม่แพง
อืม
500,000 กีบ
เออ <chuckles>
<laughs>
ปันปัน
ดูนู่นนู่นดูคนข้างหลังบ้าง
ดูเธอแหละ
เหรอ
หลังเขา บางอารมณ์สวัสดีน้องจิน
คุณนายจินจ้ะ
นายจินจ้าคนดีเจ้านายจินจ้า
สวัสดีจ้า
โอ้ยวายสวยสุดแล้ว
<laughs>
แดนเซอร์ที่เต้นงานสุดครับถ้าแฟนคลับ FC ดูเขาน้องจินเต้นแดนเซอร์ที่หน้าเวทีนะ อร่อยเหาะเลยครับผมเอวเอวทุกอย่าง
อะไรนะ
อร่อยเหาะ ทางภาคกลางเขาเรียกอร่อยเหาะ
แปลว่าอะไรคะ
อร่อยเหาะคือมันที่สุดแล้ว
โอ้อร่อยเหาะ
อา
<chuckles> ภาษาอีสานก็อร่อยตูด
<laughs>
<laughs>
เออเอ็งเต้นมันดี
เออก็เต้นสุดแขนให้มันสุดแขนเลยค่ะ
เอวเอออ่ะสวัสดีครับคุณนายสายใย
สวัสดีครับ
อันนี้โอ้โห
เป่าก่อน
มา ใส่นี่แหละถุงสตาร์บัคไปเนี่ย จบเลย
จ้า สุดยอด
ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ด้วย
อันนี้ก็ ฮะ
กระเป๋ามาเปลี่ยน
ได้
อลัง
ได้ อ้าวพี่อร่อยไหมพี่ อร่อยว่ารถทำไมแพงจังคันละเท่าไหร่นะ
อันเอาอันใหญ่อันเล็ก
คันใหญ่อะ
คันใหญ่ก็ ตอนนี้พี่มัน200แล้วชั่วโมงหนึ่ง
ไม่นั่งได้ห้าคนป่ะ
แต่คันเล็ก
คันใหญ่อะ
อ๋อแต่คันใหญ่บ้านห้าแปดฟุต
ฮะ
8 ฟุต
ชั่วโมงเท่าไหร่อะ
200
เหรอ เหรอ
ครับ
ได้เต็มที่แล้วเนี่ยมัน
อันนี้ ของเขานะอยู่นู่นไม่ใช่ของผม
อ่ะแล้วของพี่มี
ไม่มีมีมอไซค์
เหรอ
ครับ
คันใหญ่เหรอ อ๋อ นี่รูปหล่อจังเลยคนเขมรเนี่ย โอเคบรรยากาศครับผมบรรยากาศไปหาข้าวกินร้านไหนก่อนต้น ต้นไปหาข้าวกินร้านเดิมก่อนไหม
ครับ
สวัสดีครับพี่เอกต้นไปกินร้านเดิมก่อนไหม
ผมจำไม่ได้ปะร้านไหนล่ะ
นะเดี๋ยวมีสายใยจำได้สายใยเราไปกินข้าวร้านเดิมก่อนไหม
ร้านเดิมจำไม่ได้ไปทางนู้นหรือเปล่า
ไปทางโน้นอ่ะทางโน้นอ่ะทางห้องน้ำอ่ะ สวัสดีครับบรรยากาศครับผม ไปเรื่อยๆถึงโรงเกลือแล้ว
ลูกมาเริ่ม
สายน้ำผึ้งค่ะ
ให้ชิมไหม
หวานชิมเลยค่ะ
อันเนี้ยเคยซื้อ
ไม่มัน มีแกะให้ชิมไหมคะ
จำได้เคยมาซื้อกับน้อง
จำได้ค่ะ
โลเท่าไหร่ครับ
โลละ100ค่ะ
100ได้ถึง10 ลูกไหมเนี่ย
<laughs> เลือกดูก่อนเนี่ย
ชาลี่เหรอ ไปดูกัน บอกเซอรี่มาเพื่อแล้ว โอ้แม่ค้าใจดีมากเลยยอม
ใช่
นา
ให้แกะชิมเลยนะ
นาเป็นตะกินบักตองแหล่งมากินซะหลี
อันนี้เนื้อหรือหมูเนี่ย เรื่องเนื้อหรือหมู มีสองอย่างว่ะหรือ นะคะมีเนื้อด้วยป่ะ หมูเนี่ย เนื้อหมูเนี่ย บรรยากาศ
หมอต้ม
นะครับ
ว่าต้อง รวมกันได้ผสมกันได้ค่ะร้อยลูกเลยค่ะ
ครับ นี่ครับเกาะกันมา
ใครบ้างเอ่ย
เนี่ย โอ้ย ครับผมได้ครับ
มากับใครบ้างเอ่ยนี
นี่ค่รับคุณสุครับ
พี่มดครับ ซื้อสายใยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บาดบักสมยังมันไง
พี่บักหน่วยบักสมหน่วยใหญ่บักลูกพร้าวกับหน่วยใหญ่
เออ
300 แค่นี้300ดูสิ
บักสมย่างแซ่บ
เอาออกมาหนูจะ
ปันปันก็มา
เท่าไหร่อ่ะ
300
300 บาท
บ่กล้ากินดอกบ่กล้ากิน
มายัง
เออทำไมแพงจังกับน้อง
มายัง
รอให้เขาชั่งเฉยๆ
ครับ
เชอรี่
เออ
โอ้ลูกเชอรี่
ถือหน่วยละโอ้มันเกินหน่วยมันเกิน
300เลยเหรอ
ใช่
จะไม่แพงกับประเทศไทยนะ นี่ก็ประเทศไทยนะแต่ที่นี่กลับแพงนะ
อันนี้มัน
ตลาดสดไม่ถึงหรอก
ก็ประเทศไทยแต่มันอยู่ชายแดน
อันนี้ 400ลูกเล็กนี่ลูกใหญ่
ฟู้ดแลนด์ยังไม่ นี่น้อง
ข้างหน้า 220
นี่น้องอันนี้พูดตรงนะฟู้ดแลนด์ยังไม่แพงเท่าน้องเลย
ไม่แพงค่ะ
แพง
มาครั้งก่อนเรามาซื้อเงาะเขาใช่ไหมผมจำได้
ใช่คนนี้แหละจำได้
ใช่ไหมขายเงาะใช่ไหมที่
ค่ะ
เออ
เรามาตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นยังเป็นน้ำตาลอยู่ตอนนี้ขายเป็นเกลือแล้ว
ใช่แล้ว
เราจำหน้าเขาได้
โอ้ส้มอร่อยมากเลย
<laughs> จำได้จำได้
จำหน้าแม่ค้าได้ครับแม่ค้า
จำได้แม่ค้าได้
เวลาตัวนั้นก็
ใครว่าไงก็ยิ้มตลอดอ่ะแม่ค้ายิ้มตลอด
มาตอนนั้นมาซื้อเงาะ ผลไม้สดๆ
มันปั่นถอยจากเลยวะ
อันนี้ลูกเท่าไหร่อ่ะ
อันนั้นโลละ100เหมือนกัน
เอ้า
โอ้ได้กี่ลูกเนี่ย
นี่ลูกเล็ก200อย่าง
พอแล้วแค่นั้นอ่ะ
นี่200
กินของฟรีก็เอาวะ
โอ้เอ้ยอย่ากินเออ
ไม่เป็นไรค่ะเรา
มันแพงไปมันแพง
อันนี้กล่องเท่าไหร่นะ
ไม่ฟาวนะเราซื้อกินอยู่
เออ
เอาซิมดูนี่
220
ไม่เอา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 
กล่องละโลเลย
นี่ครับผม บรรยากาศ
อันนี้ลูกเชอรี่นะครับแพงมาก
เฮ้ย ต้นเพลงต้น เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะเพลงต้น
ปันปันให้
ปันถอยจาก
ปันปันให้ช่างดูได้
ปันปันหิวข้าวไหมครับ
เมื่อกี้ได้10 กว่าลูกมั้ง
หิวข้าวไหมครับปันปัน
ประมาณเท่านี้แหละ
หิวมากครับ
นี่
หิวตั้งแต่
ผม
ได้10 กว่าลูก
6 โมงเช้าแล้วนะ
หิวตั้งแต่ลงจากเต้ยลาครับผม
เชอรี่มันแพงอยู่แล้ว
เนี่ยนะคะ
อันนี้ลูก
จ้าสตรอเบอรี่เหรอคะ
อันนี้น่าจะเป็นพับเกาหลีนะ
นี่เท่าไหร่อ่ะ
นี่ 220 จ้า
ถ้าเป็นพับจีนมันจะต่างถ้าจะลูก
สายใยมันแพงเกินไปอะสายใย
ใช่ครับ
200 กว่า
โอ้ยบ่แพงดอกซ้ำนี้นึง
โอ้ยสายใย
ไปซื้อแนวอื่นกินเบิดหลายกว่านี้ดอก
คืออย่างอ่ะ
เอา
เออน่ะอันนั้นละ
พากันไป ไม่แพงหรอกเราซื้อกินก็ไม่แพงหรอก <coughs> แต่ตอนนี้หิวข้าว
เราซื้อ กินไม่บ่เคยแพง แพงอยู่
หิวข้าวไง
นี่เราหิวข้าว
เรียกรถมาดีกว่ารถน้องเรียกสามล้อที่ไหนรถรถกอล์ฟอ่ะ
เรื่องผลไม้เอาไว้ก่อน ตลาด
รถก็
โลกเกลือรัญญประเทศครับพี่น้องนะครับ
ทานข้าวอยู่ข้างหน้าก็ได้รถก็อ่ะ
นะ
ผู้ใดอยู่ตลาดโลกเกลือนี่มาเนาะ
ไปข้างหน้าอีกนิดนึง ก็มี
มีป่ะมีอ่ะ
พี่น้องครับ
นี่
ไหนเห็นมีรถกอล์ฟเลยเหรอ
มาคอมเมนต์ทักทายนะครับ
ข้างหน้ามีค่ะ
นะ
ผู้ใดอยู่สระแก้ว
เอาพี่ไม่ได้เอาเหรอพี่มด
โอเคครับบรรยากาศครับผมแฟนคลับ FC ครับผม
เราจะเดินเหรอ
จะเดินไปรถกอล์ฟหน้ามีเดี๋ยวไปตัวเราไปโน้นดีกว่า จอดล็อกแรกกันล็อกสองมีรถกอล์ฟ
วันนี้งานเราเด่นบ่ไกลครับประมาณ10
อ่า
กิโลปะ
ใกล้ๆไม่ไกล
ประมาณ10 กิโล
อ่า โอเคปันปันถ่าย กันเองเนี่ยชอบอยากดูช่องไหนเข้าได้ดูได้แฟนคลับ FC จินจ๋า หนาวอ่ะ
ดูไม่ได้ในช่องน้องจิน
ทำไมอ่ะ
เอา
ถ่ายลงพี่น้องเพิ่นก็ไม่ดู
ขาวได้ล่ะ อ๋อมันสีเดียวกันน่ะล่ะมันขาวอยู่มันถือแดดมันเลยขาว
สวย โอเคไหมออร่า
ขาวอยู่พี่น้องมันก็คอมเมนต์อยู่เลยแบบพี่น้องสิคอมเมนต์มาอยู่ป้าสูใส่ใหญ่คือ เมียฝรั่งอย่างไร
อุ้ยตายแล้วไปหาผัวฝรั่งก่อนเด้อซั้น ว่าซั้น
อ้าว
เราไปไหนเจียน
ไป
ไปเดินไปก่อนไปเดินไปก่อนเดินไปถึงสี่แยกแล้วเราค่อยว่ากันไป บรรยากาศครับผม ดูเลยดูเลยเขาให้คลิปกันนะดูเลยดูเลย ถึงว่าคนดูเยอะให้คลิปกันดูอ่ะ
อะไรพี่มอดดูรถด้วย
สายยายเต้นให้ดูหน่อยดิ <laughs> เออมันต้องให้คลิปหน่อยเออ
คือเดี๋ยว
ไม่ต้องให้คลิปเราบ้างเออมันต้องเต้นให้เราดูบ้างไม่ใช่ว่า
เอาสามคนทำด้วยกันนี่
ทำอะไร ทำอะไรพี่
อ่ะ
คือจังค่อยหน่อยเกียกตมนี่เราเว้ยเบิ่งในแขนกับขาคนละสีเลย
<laughs> โอเคครับแฟนคลับ FC ครับ
มาได้อยู่งาม
คลิป
งามยังไม่
อยู่
งามๆคลิปดีๆ
ได้ล้างออกเลยเนี่ย
กับคลิปนี้นะ
ลงเวทีคอนเสิร์ตพี่น้อง
ติดตามป๋ามดนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ว่า